ดูขา ว้าวจะ แมงมักขนาด แมงดำหนัก มันปูป่าประจำ ไปตัดที่บ้านนะทุกคนนะ วันนี้มาดูป่าเห็ด เห็ดผึ้งส้ม โอ้ย ลืมใส่แว่นใหม่ละ ถอดแว่นไว้ในรถ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไอพาทุกคนมาเยี่ยมป่า เห็ด หัวส้มเมื่อนั่นจ้ะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้น่ะ มันสิเฒ่าไว ไอก็เลยมาดูนะคะ เห็ด ป่าเห็ดส้มหัวส้มนี่มันจะ ค่อนข้างที่จะรกนะคะทุกคน ทางโน้นนะไอเห็นแล้วนะทุกคนจ้ะ เห็นอยู่ตรงนี้นะ แปลกหลายเหี่ยซ้ำ เทคนิคการหาเห็ดผึ้งต้องเคาะก่อนนะคะ <laughs> ย้อนเป็นอย่างบ่รู้จักเขาพาเคาะมันม่วน มันคือเคาะกองเพลนเห็นไหม ดอกแรกแหกมัน วันนี้เปิดชีวิตเข้ามานะคะ ก็จะเข้าลึกได้หน่อยนะคะ โน่นพี่น้องจ๊ะ ตรงนี้ เน่าหมดแล้ว ไปตรงโน้นจ้ะ เห็นไหมโน่น โน่น เต็มตะกร้าอีกแน่นอนมื้อนี้ จะได้กินแกงอีกแล้วจ้ะ นี่ สองดอก หนึ่ง สองจ้ะ ซื้อสเปรย์มาพร้อมได้ไหมนี่ อย่าเพิ่งตกเถาะนางเอ้ยฝนเอ้ย ให้แม่ได้หาเห็ดก่อนนะ เกาๆไปก่อนนะคะ เราค่อยไป เอ่อ ตัดที่บ้าน นะฝนมาแล้ว เฮ้ย เวียน เวียนยา นี่อีกดอกเหรอ เวียนยากันยุงบ่แม่นเห็ดเบื่อจ้ะ ทุกคน ฉันดีใจมากเลย มาถึงก็ได้เก็บเห็ด ผึ้งนะคะ เดี๋ยวหลังจากเห็ดผึ้งปุ๊บ จากเห็ดผึ้งนี้นะคะ อาจจะพาไปดูเห็ด มันปูป่าประจำ มันคือมีดกีวีอะพี่น้องเอ้ย มีดกีวีนะ คักขนาด มันตับตับตับไปนะ มาเนี่ยนะ ถ้าถามว่าป่ามันรกมากไหม ก็บ่ได้รกปานนั้นดอกพี่น้องเพียงแค่ว่ามัน มันเป็น นั่นอีกดอก สวนกกน้อยนะ โอ้ยเน่า สวนกกน้อยมันก็เลยแลดูแบบว่า รกๆ เหมือนแบบว่า ยังบ่ผ่านการตกแต่งอะนะ อืม รอบนี้ไม่ค่อยเยอะเหมือนรอบก่อนนะคะ แต่ก็พอได้อยู่นะ แป๊บเดียว สามสี่ดอกละ โอ้ยเวียนหัวพี่น้อง เวียนหัวยากันยุงกับยา ยาเห็บ ยาฉีดเห็บอะไหม เวียนหัวเลยอะ ตึบเลย <laughs> โอ้ตาย ยาแห้งขนาด อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ อือหือ ดูเหมือนไม่สวยเนาะข้างบน ดูขา ว้าว นี่ เห็นไหมสีส้ม ว้าว ขาไม่ใหญ่ ขาไม่ใหญ่มาก โอ้ย บลอดพี่น้อง เต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ย ส้มเต็มป่าเลยจ้ะ มึงนี่ อันนี้แก่เนาะ พูนพูนพูนหัวสีส้ม ขนาดว่า ป่าค่อนข้างที่จะมืดนะ แต่ว่าได้อยู่สามดอกตรงนี้ทุกคน นี่นี่นี่ อืม สามดอก ได้ไหมล่ะ ได้อยู่จ้ะ อันนี้ล่ะ ไม่ได้ตัวนี้ นี่ น้องเอ้ย นี่ ซิกเนเจอร์ของเรา เพราะว่า แก่หลายนะเห็ดผึ้งชนิดนะแก่หลายบ่สมควรเอาเด้อพี่น้องย้อนว่าหยังรู้บ่ เราค่อนข้างที่จะ แมงมักขนาด แมงดำๆกัดดีขนาดเด้อจ้ะนี่ สี่เท่าสหายห้าเท่าสหาย ปุ๊บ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  นกโอ้ยบ่แม่นจ้ะ ใบไม้ ตามไม่ได้ดีโอ้ยนี่ไงนี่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  เสียงขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบางคนเพิ่นสิว่าดัดจริตนั่นแหละเสียงมันมาเองจ้ะบ่ได้ดัดจริตเลย มาแล้วยุง ฉีดแป๊บเดียวนึง นี่ก็จะสว่างนิดนึง เออเดี๋ยวจะวก เทิร์นกลับไปนะคะ เพราะว่าจะขยับรถไปเรื่อยๆจ้ะเมื่อนี้นะเคยบอกว่ามาป่าไกลเลยนะคะ ก็จะหาแถวๆนี้แหละวันนี้ เพราะว่าป่าไกลเฮือนไอ้นะ ไอมีป่าเยอะมากเลยนะแถวนี้ทุกคน เออ แต่เมื่อนี้นะตัดสินใจมาป่านี้ย้อนว่าเห็ดตัวนี้นะมันเฒ่าไวเห็นบ่เนี่ย เห็นไหม แก่ๆไวมากเขาไม่รอเหมือนเห็ดเหลืองนะทุกคน เห็ดเหลืองน่ะ จังไดเราก็ถ่าเฮานอกจากว่ามีคนหา สำคัญหนึ่ง เสียดายเนาะ ส่วนมากแก่หมดแล้วอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม หาซอยกันเด้อพี่น้อง แดงอันนี้ รอบนี้ดูเหมือน ไม่เยอะเหมือนวันแรกเนาะทุกคนเนาะ มันก็เริ่มแก่ไปเรื่อยๆเห็นไหม อืมวันแรกนะเรามาเราก็ไม่ได้หาแบบ คักแน่นะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องไปจอดรถเนาะ วันนี้มาแก่หมดเลย เจอแล้วจ้า นี่ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ไปเบิ้งไปเบิ้ง มันก็เน่าแล้วทุกคน บ่ได้ <laughs> ไป สีขาว โอ้ย บ่ได้พี่น้อง ดูฝั่งนี้ ใช่บ่แล้วเนาะ เห็ดตายเบื่อ น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยดีใจเจอเห็ดเหลือง สองดอก วันนี้พยากรณ์อากาศบอก ฝนตกทั้งวันเลยนะ แต่ยังดีนางยังหยุดให้แล้วอีกหนึ่ง สวยอยู่นะ สวยไหม นี่ ขา อืม ได้อยู่ เบิ่งพี่น้องก็เห็ดเถามืด นี่ ดูสิ แกะหมดเลยทุกคนเอ้ย มานี่จ้ะ ได้พอแกง อืม หมดแล้วจะมันเฒ่าแห้งมันเป็นป่าหน่อยๆนึง ก็เลยขับรถมาเรื่อยๆ เห็นป่าตรงนี้มัน เป็นตาแวะอะนะ ป่าแบบนี้โดยส่วนมากเราจะเป็น พวกเห็ดเหลือง ก็เลยแวะมาเบิ้ง จะไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง เพราะมันได้มาแล้ว เข้ามาป่าใหม่แล้วนะคะ นี่ เจอแล้ว ดอก ไม่ใหญ่มาก พอดีเอา มันรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งโดนฝนนะคะ นี่คือพอดีกินนะคะทุกคน โอ้นี่ไง บกล้าย่างเขาลึกจ้ะ เราไม่รู้จักป่านี้ อืม เยอะอยู่นี่ไงทุกคน ขาแล้วกัน เมื่อกี้นี้เห็นรถสามสี่คัน เห็นคุนะคะ ฝรั่งนะไม่แม่นคนไทย สงสัยไปตักบลูเบอร์รี่จ้ะ แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งเมื่อกี้นี้จอดรถข้างหน้าอาย เห็นเป็น ถุง มันเก็บเห็ด เหมือนแบบว่าป่านี้เพิ่งออกเลยทุกคนจ้ะ ใหญ่ๆ กลุ่มใหญ่ๆในเถาะ นี่ป่านี้จะเป็นป่าสุดท้ายของแถวนี้นะคะ พูนเดพูน จะเป็นป่าสุดท้ายแล้วก็ อาจจะวนกลับป่าของอายละ นี่พี่น้องมันเพิ่งเกิดแม่ นี่ถ้าสมมติว่ามัน โตนี่น้องจะเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาเท่าที่เอาได้ เห็นไหม เลือกเอาด้วยพี่น้อง โอ้ยนี่แหละนี่ก็ได้ เดี๋ยวเราต่างมาแล้วสิบเหลืออย่างนั้นนะ โน่นนี้ไป แล้วก็จะออกไปหารถแล้วก็กลับไปตรงพุ่น เพราะว่าอย่างบอก มันเป็นป่าแบบนี้นะอายไม่อยากเดิน เนี่ย เมื่อยจ้ะเก็บแห้งไว้ไปหาป่าอายดีกว่า เดี๋ยวนิดนึง เหลืองมาแต่ไกลทุกคนจ้า นี่จ้า ถึงน้ำมาแล้วงามงาม สีมันแจ่มมันหาได้ง่ายนะคะทุกคน ถ้าสมมติถึงน้ำนี่แล้วก็มือใดที่แบบแดดออกนะ สีปนกันเลยกับแดด พูนพูนพูนพี่น้อง พาด ข้างถนนข้างถนน ถนนข้างถนนแล้วก็ น้องแบบพูนพี่น้อง ป่าน้อยป่าน้อย ไม่มีใครสนใจนี่จ้ะ สวยเลย เดี๋ยวว่าพูนพี่น้อง เห็นเหลืองๆเห็นเหลืองๆไม่รู้ใช่หรือเปล่านะนี่ ปลานิดเดียวจริงๆนะทุกคนนะ ปลานิดเดียว ปลา พี่น้องจ๋า ปลา ที่โต ขอปาดก่อนเด้อเพิ่งรำคาญกันนะคะ ขอปาดก่อนพี่น้องนี่ ปาดงานสามสี่แก้ว สี่แก้วสันนี่ อือหือ ทุกคนมองข้ามนะคะปีนี้คนสวีเดนหาเห็ดหลายขนาดเลย สวนกันหลายคันนะพี่น้องปกติบ่ค่อยมี หลายบ่ค่อยพ้ออายนะ เปราะบางมากเห็ด เห็ดผึ้งพุ่นแหละประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ได้คิดว่านะ อืม จะเยอะเลยแหละ เห็ดวันนี้เริ่มอมน้ำแล้วน้ำ นี่ เมื่อวานนี้ยังบ่มีเลย เมื่อวานแห้งจ้ะ นี่ อันนี้อมน้ำแล้ว นี่เอาไว้ เปื่อนเทเด้ อันตัวน้อยเมื่อกี้นี่บริตัดขา เดี๋ยวเร่งอีกก่อนนะ มองซ้าย อืม ขออนุญาตโกยแบบนี้ก่อนนะ โอ้ย โทษโทษโทษ โทษหลายๆตัวนี้หมุนเลย อันยะเลยพี่น้องเลย จากเราอยู่แบบไหนนะ โทษหลายๆ โอ้ยพี่น้อง เหมือนจะเจอเหลืองๆนะ แต่ว่าดอกเล็ก นี่ ดอกเล็กจ้ะ ใช่ด้วย หักเลย วันนี้เห็ดก็จะ เปื้อนหน่อยนะ สรุปแล้วป่านี้คือเพิ่งออก แต่คงจะไม่ได้กลับมาแล้วแหละทุกคน เพราะว่ามันไกลมาก อืม ไกลจากแคมป์อายนะไหม ฝนก็ตกพี่น้อง แต่ว่าฮอดป่าที่อันนี้แล้วแหละ ป่าที่ไอ ป่าประจำของไอถ้าสิย่างแป๊บเดียวเด้อ มันหกโมงแล้วจ้ะ บ่เข้าลึก เดี๋ยวมื้อจังมาใหม่ ฝนตกพี่น้อง โอ้ย จังหวะละ อืม จังแม่นบ่คือคักมันนี่ บ่แม่นถากขึ้นเต็มเฮือนแล้วบ่บุ เต็มเต้นอาย เฮ็ดอีหยังล่ะนี่ เห็ดไข่มุก เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เคยเอาเห็ดเหลือง ถ้าจำบ่ผิดนะ อืมจำบ่ถูกคือกันไหม โอ้ยนะ เท่านี้บ่บุ วันนี้ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ว่าบ่แม่นตรงนี้ได้จ้ะ มันจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าโอเคได้อยู่ ขออนุญาต ไปตัดที่บ้านนะทุกคนนะ สุ่มหมดแล้ว จำบ่ได้พี่น้องเอ้ยจากอยู่ใส่ มาย่างอีกจักหน่อยก่อน มาแล้วนะ ว่านี่ไง เล็กน้อยๆจ้ะ ไปตัดที่บ้านนะทุกคน ตรงนี้แหละป่าที่ไอแบบว่าได้หลายแห้ง ถ้าอยู่ข้างในคนไอก็บ่อยากเข้าไปมันมืดมันนี่ เก็บเห็ดไม่ค่อย